เฮ้ยไม่คุ้มด้วยว่ะ แหม คลิปนี้สนับสนุนโดยมิสเตอร์เฮงคุง เอ็มคุงไร้สาระ ก็อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยละกันนะฮะ เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ผมลุงออมนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเบสบอลนะฮะซึ่งเออเบสบอลครั้งที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าถ้าอยากให้ทำอีกสิบไลค์นะฮะตอนนี้เป็นเอ่อสิบสามไลค์นะฮะหรือไม่ก็เกินแล้วนั่นเองนะฮะก็โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกันนะฮะซึ่งตอนนี้ผมได้ยศ วาย ที มาด้วยนะ ดูสิเออได้ยศ วาย ที นะฮะประดับบารมีนะฮะ โอเคจะกระดกลิ้นทำไมนะฮะ โอเควันนี้เราอยู่กับอ๋อผู้หญิงฟุ้งฟิ้งนะฮะชื่ออะไรวะอ่านชื่อแป๊บ อะไรวะพี่ อะไรพี่ยาแชทเหรอ <laughs> กูอ่านอะไรของกูเนี่ย แหมพี่ยาแชท เขาโอ้ยน้อง fast bridge เถอะ แหมเก็บไปเลยน้องเดี๋ยวพี่ fast bridge ให้โอ้ยแหม fast bridge อะไรของกูวะ ขอโทษน้อง ขอโทษที่พี่ทำเสีย <laughs> มือกูปิดไมค์อีกแล้ว ปิดไมค์แล้วมันก็ มันได้ยินเสียงอีดแอดแอดใช่ปะล่ะรู้นะฮะ ซึ่งผมใช้ฟิล์มกระจกไงเออฟิล์มกระจกเวลาเลื่อนหน้าจอก็จะแบบอีดอีดแอดแอดมันไม่ใช่ฟิล์มปกติไงเออ you know งั้นคุณก็ฟังฟังไปนะฮะถ้าใส่หูฟังไมค์ก็ช็อตอีกนะ ก็ เลือกเอาละกันนะฮะระหว่างไมค์ช็อตกับเอ่อไอเสียงอีดอีดแอดแอดเนี่ยนะเลือกเอาเลือกเอาว่าอะไรคุณเอ่อรับอันไหนได้มากกว่ากันนะฮะอะไรคุณรับอะไรได้เออนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวจะใส่ไว้ตรงตัวไอมุมขวามือข้างบนนะฮะไปตอบคำถามด้วยแล้วกันนะฮะโอเคนะฮะ มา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  แหม เฮ้ยไม่คุ้มด้วยว่ะ แหม bye bye สีเหลือง bye bye เฮ้ยอะไรวะอืมโอ้ยบักสะบัดหน้าบักสะบัดหน้า โอ้ยจริง bye bye สีเหลืองคาเลยแล้วเว้ย เฮ้ยสีเขียวกูสีเขียวกู ไม่สีเขียวกู เอ่อได้ยศ วาย ที ไม่มีใครสนใจจริงๆนะฮะ วาย ที ในเอ่อเซิร์ฟ Apple Craft ก็เป็นแค่ยศเอ่อออนดอยยศหนึ่งนะฮะซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยนะฮะ เยสลูกทีมเรามันโหดจริงว่ะเออ อะไรพี่ยาแชทไป <laughs> พี่ยาแชทนะเฮ้ย โอเค เฮ้ยพอดีเลยอะไม่ใช่เกาะเกาะมีแล้ว เฮ้ยมีพอดีเลย ครบครบเป๊ะเป๊ะของเทพเทพมาทางนั้นเว้ย โอเค ถามว่าเอากล่องมาทำไมหรอ เอามาทำไมวะกู แหมเอามาเอาไว้ปิดไอ้นี่ดิ เออ มันจะได้ขุดยากๆหน่อยจริง นะฮะ โอเค เรามีของประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปแลก เอาเขาเรียกว่าบล็อกนะฮะ อ่า โอเค ตอนนี้ Wi-Fi ถือว่าดีนะฮะ ดีกว่าตอนไลฟ์แล้วกันนะฮะ เออ ที่ผมไม่ได้ไลฟ์เพราะเน็ตมันเน่าเว้ย เออ ขนาดจะส่งลิงก์มาครับให้พี่โจแบบ แบบมันยังอัพไม่ได้อะ เออ แหมสีแดงมึงสีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงแรงฤทธิ์ อื้อหือแรงฤทธิ์ ชนะ โอ้โห ก็นะ <laughs> สำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็จบงงๆอีกแล้วนะฮะ คืออะไรนะฮะ คือเป็นมินิเกมพูดคุยกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะฮะ ก็นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะ สิบไลค์เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าอยากให้ทำต่อนะฮะ ก็นั่นแหละครับ ก็สำหรับวันนี้ลุงออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีสวัสดีครับ
Open-ended conversations, unfulfilled obligations. You said rapping ain't an occupation, but God bless you for being patient. I know it's been up and down. I know you've been lost and found. I can see you in that wedding gown.